ข่าวด่วนสะเทือนวงการฟุตบอลเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับเมื่อจอมทัพนายกผู้เคยถูกขนานนามว่าเป็นหมายเลข 10 แห่งอนาคตของบราซิลอย่างออสการ์ตัดสินใจประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการในวัยเพียงแค่ 34 ปีเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าเพราะเขานั้นท้อถอย และก็ไม่ใช่เพราะเขาไร้สังกัด แต่เป็นเพราะหัวใจของเขานั้นไม่อนุญาตให้เขาวิ่งบนผืนหญ้าได้อีกต่อไป จากเด็กปั้นอัจฉริยะสู่การยิงประตูใส่บุฟฟอนจนโลกตะลึงจากเพลย์เมเกอร์ตัวความหวังของเชลซีสู่การตัดสินใจช็อกโลกย้ายไปโกยเงินหยวนที่จีนและสุดท้ายการกลับบ้านที่เขาหวังว่าจะเป็น The Last Dance กลับต้องจบลงด้วยน้ำตา วันนี้ทีมงานฟุตบอลแม็กจะพาไปย้อนดูเส้นทางชีวิตของออสการ์ผู้ชายที่ครั้งหนึ่งโลกฟุตบอลเคยหมุนรอบตัวเขา Section ที่ 1 กำเนิด Babyface Assassin และคดีความ เรื่องราวเริ่มต้นที่เมืองอเมริกานารัฐเซาเปาโลประเทศบราซิลนะครับเมื่อเด็กหนุ่มที่เกิดขึ้นมาในครอบครัวที่ยากจนก็เสียพ่อไปตั้งแต่ 3 ขวบจากอุบัติเหตุ ในขณะแม่ของเขานั้นต้องเลี้ยงดูทั้งตัวเขาและน้องสาวของเขามาอย่างยากลำบากเพียงลำพัง แต่ออสการ์เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ด้านฟุตบอลที่หาตัวจับยากนะครับเขาเข้าสู่อะคาเดมี่ของสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเซาเปาโลตั้งแต่อายุเพียงแค่ 13 ปี ด้วยหน้าตาที่ดูอ่อนเยาว์และสไตล์การเล่นที่ชาญฉลาดทำให้เขาถูกจับตามองอย่างรวดเร็ว แต่เชื่อไหมครับว่าเส้นทางอาชีพของเขานั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตั้งแต่แรก ออสการ์ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้ในปี 2008 และคว้าแชมป์ลีกได้ทันที แต่มันกลับตามมาด้วยดราม่ามหากาพย์เมื่อออสการ์ในวัยหนุ่มฟ้องร้องสโมสรเซาเปาโลเรื่องการเบี้ยวค่าจ้างและขอยกเลิกสัญญา เรื่องนี้ถึงโรงถึงศาลกินเวลายืดเยื้อเป็นอย่างมากจนสุดท้ายนะครับเจ้าตัวตัดสินใจย้ายข้ามฟากไปซบทีมคู่แข่งอย่างอินเตอร์นาซิองนาลในปี 2010 ซึ่งดีลนี้นะครับบอกเลยว่าอื้อฉาวสุดๆในวงการฟุตบอลบราซิลในยุคนั้น Section ที่ 2 แจ้งเกิดเต็มตัวและแฮตทริกสะท้านโลก ที่อินเตอร์นาซิองนาลนี่เองนะครับคือเวทีที่ฉายแสงของจริงออสการ์กลายเป็นจอมทัพตัวหลักพาทีมคว้าแชมป์รัฐและแชมป์เรโคปาซูดาเมริกาน่าแต่ไฮไลท์ที่ทำให้แมวมองทั่วยุโรปต้องรีบจดชื่อเขาลงสมุดพกเกิดขึ้นในปี 2011 ในฟุตบอลโลก U20 นัดชิงชนะเลิศระหว่างบราซิลเจอกับโปรตุเกสออสการ์ระเบิดฟอร์มเทพด้วยการซัดแฮตทริกคนเดียว 3 ลูกช่วยให้บราซิลชนะไป 3-2 การยิงแฮตทริกในนัดชิงบอลโลกไม่ใช่เรื่องที่ใครจะทำได้ง่ายๆเลยครับและนั่นก็คือใบเบิกทางชั้นดีที่ทำให้ทีมสิงโตน้ำเงินครามอย่างเชลซีนั้นไม่รอช้าทุ่มเงินราวๆ 25 ล้านปอนด์กระชากตัวเขามาร่วมทีมในปี 2012 Section ที่ 3 The Golden Boy of Stamford Bridge การย้ายมาพรีเมียร์ลีกของเด็กหนุ่มร่างบางหน้าตาเหมือนบอยแบนด์หลายคนตั้งคำถามทันทีว่าจะไหวหรือวะเนี่ยกับลีกที่เข้าบอลหนักขนาดนี้แต่ออสการ์ใช้เวลาแค่ไม่กี่นัดในการหุบปากนักวิจารณ์จำแมตช์เปิดสนามยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2012 ได้ไหมครับนัดที่เชลซีเจอกับยูเวนตุสออสการ์พลิกบอลหนีอันเดรียปิโลแล้วปั่นไซด์โค้งเสียบสามเหลี่ยมผ่านมือจานลุยจิบุฟฟอนลูกนั้นคือ masterclass ที่บอกให้โลกรู้ว่าคนนี้คือของจริงในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่ออสการ์กลายเป็นลูกรักเบอร์หนึ่งเขาคือ playmaker สมัยใหม่ที่ไม่ได้มีแค่ทักษะนะครับแต่ยังวิ่งไล่บอลขยันและเล่นเกมรับได้ซึ่งสไตล์นี้แหละครับที่ทำให้มูรินโญ่ตัดสินใจเลือกเขาและยอมปล่อยยอดนักเตะอย่างควนมาต้าออกไป การตัดสินใจครั้งนั้นทำเอาแฟนบอลเชลซีเสียงแตกนะครับแต่ออสการ์ก็พิสูจน์ตัวเองโดยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก2สมัยยูโรปาลีกและลีกคัพร่วมกับสิงห์บลูในนามทีมชาติแม้เขาจะติดทีมชาติไปลุยฟุตบอลโลก 2014 ในบ้านเกิดแต่ความทรงจำที่เจ็บปวดที่สุดก็คือเกมที่แพ้เยอรมนีไป1-7 ในค่ำคืนที่บราซิลร้องไห้มีเพียงแค่ออสการ์คนเดียวที่ยิงประตูตีไข่แตกได้และเป็นคนเดียวนะครับที่ยังวิ่งสู้ฟัดจนวินาทีสุดท้ายแม้เกมจะขาดลอยไปไกลแล้วก็ตาม Section ที่ 4 ทางแยกแห่งโชคชะตาเงินหรือกล่อง มาถึงจุดเปลี่ยนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตนะครับมกราคม 2017 ในขณะที่ออสการ์อายุเพียงแค่ 25 ปี ซึ่งเป็นช่วงพีคของนักฟุตบอลวัยหนุ่ม เขากลับได้รับข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ลงมาจากเซี่ยงไฮ้ SIPG ในลีกจีน ด้วยค่าตัวสถิติเอเชียถึง 60 ล้านปอนด์และค่าเหนื่อยระดับท็อปของโลกที่ตอนนั้นอยู่ประมาณ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก่อนหน้าที่ดีลนี้จะเกิดขึ้นเชลซีได้เลือกปฏิเสธแอตเลติโกมาดริดมาก่อนแล้วนะครับเพราะทัพตาหมีไม่พร้อมจ่ายในราคา 50-60 ล้าน แต่เป็นเซี่ยงไฮ้ SIPG ในตอนนั้นนะครับที่จ่ายให้อย่างไม่ลังเล ตอนนั้นนะครับทัวร์ลงหนักมากแฟนบอลทั่วโลกด่าเขาว่าหน้าเงินทิ้งอนาคตดับอนาคตตัวเองแต่ออสการ์เคยให้สัมภาษณ์แบบเปิดใจว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายเลยแต่ตอนนั้นผมอยู่บนม้านั่งสำรองบ่อยครั้งในยุคของคอนเต้และผมไม่ชอบเลยผมมาจากครอบครัวที่ยากจนผมต้องการหลักประกันว่าลูกหลานและครอบครัวของผมนั้นจะสบายไปทั้งชาติเมื่อผมตัดสินใจมาที่นี่ผมคิดถึงครอบครัวมากกว่าอาชีพการงานออสการ์ให้สัมภาษณ์เมื่อปี 2017 และเขาก็ทำแบบนั้นจริงๆแต่สิ่งที่น่าชื่นชมนะครับเขาไม่ได้ไปจีนเพื่อกินแรงนะครับออสการ์อยู่กับเซี่ยงไฮ้พอร์ตหรือเซี่ยงไฮ้ SIPG เนี่ยนานถึง 8 ปีเลยนะครับเขาไม่ได้หนีกลับยุโรปเหมือนเตเบสหรือคนอื่นๆเขาลงเล่นไปมากกว่า 240 นัดยิงไปเกือบ 80 ลูกพาทีมคว้าแชมป์ไชนีสซุปเปอร์ลีก 3 สมัยกลายเป็นตำนานและกัปตันที่แฟนบอลจีนรักมากที่สุดคนหนึ่งพิสูจน์แล้วว่าเขาเป็นมืออาชีพตัวจริงไม่ว่าจะเล่นที่ไหนก็ตาม Section ที่ 5 ความสุขในชีวิตที่จีนที่ไม่มีคนรู้ แต่สิ่งหลักๆที่ผลักดันให้ออสการ์ยังคงอยู่ในจีนอย่างน้อยๆก็จนถึงสิ้นปี 2024 ก็คือครอบครัวนะครับแต่หนนี้มันไม่ใช่เพียงแค่เงินเพียงอย่างเดียวมันคือความสุขที่ครอบครัวนั้นชอบที่จะอยู่เซี่ยงไฮ้ต่อไปผมไม่สนใจว่าผมจะได้ไปฟุตบอลโลกหรือไม่ผมถูกวิจารณ์เพียงเพราะมาจีนผมคิดถึงครอบครัวและอนาคตของตัวเองผมไม่อยากจนเมื่อแก่ตัวลงและใช้ชีวิตไปอยู่กับความทรงจำที่เคยเล่นในฟุตบอลโลกออสการ์ตั้งรกรากอย่างจริงจังอยู่ที่จีนกับครอบครัวนะครับลูกๆของเขานั้นแฮปปี้กับโรงเรียนที่นี่พวกเขามีความสุขเหนือคำบรรยายออสการ์บอกว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัจจัยหลักอีกต่อไปมันคือความพึงพอใจเมื่อภรรยาและลูกๆของเขานั้นชอบที่นี่และตัวเขาเองก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตโดยมีเพื่อนๆรอบตัวมากมายแม้กระทั่งตอนโควิดระบาดเขาเล่นฟุตบอลไม่ได้ข้อเสนอจากบราซิลหรือสเปนก็ยังไม่อาจทำให้เขานั้นเปลี่ยนใจมันเจ๋งดีเมื่อสโมสรใหญ่ติดต่อมามันเป็นโอกาสที่น่าเหลือเชื่อและดีต่ออาชีพของผมแต่ผมยังมีสัญญาอยู่ที่นี่และเซี่ยงไฮ้ก็ทำอะไรให้ผมมากมายผมไม่เคยปริปากบ่นเลยแม้แต่น้อยแม้ในช่วงเวลาที่ลีกจีนระส่ำจนต้องลดค่าใช้จ่ายมากมายนะครับแต่ออสการ์ไม่เพียงแต่จะอยู่ต่อนะครับแต่เขายังเสนอตัวให้ลดภาระค่าเหนื่อยของเขาเพื่อช่วยสโมสรซึ่งบอกกันตามตรงว่าเขาผูกพันกับที่นี่อย่างจริงใจและแท้จริง Section ที่ 6 การกลับบ้านและสัญญาณเตือนจากหัวใจ หลังจากการโกยเงินหยวนจนครอบครัวสบายไปตลอดชาติแล้วนะครับในปี 2024 ออสการ์ในวัย 33 ปีตัดสินใจทำตามสัญญาใจคือการย้ายกลับไปเล่นที่บ้านเกิดกับสโมสรซาเปาโลสโมสรแรกที่ปลุกปั้นเขาขึ้นมามันควรจะเป็นฉากจบที่สวยงามการได้เล่นฟุตบอลท่ามกลางแฟนบอลที่คุ้นเคยในช่วงบั้นปลายอาชีพแต่ทว่านะครับร่างกายของมนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักรเดือนพฤศจิกายนปี 2025 ระหว่างการทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะครับออสการ์เกิดอาการวูบหมดสติหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะท่ามกลางความตื่นตระหนกของทีมแพทย์เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนและหลังจากตรวจอย่างละเอียดแพทย์วินิจฉัยว่าเขามีภาวะ vasovagal syncope นะครับหรือภาวะหัวใจและหลอดเลือดทำงานผิดปกติเฉียบพลันซึ่งเชื่อมโยงกับปัญหาระบบไฟฟ้าของหัวใจหมอบอกคำเดียวเลยครับว่าถ้าคุณยังฝืนลงแข่งขันคุณอาจจะไม่ได้กลับไปหาลูกเมียอีกเลย Section ที่ 7 นะครับบทสรุปตำนานหมายเลข 8 แห่งสิงห์บลู และนั่นคือที่มาของข่าวในช่วงนี้นะครับการประกาศยุติเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพอย่างเป็นทางการของออสการ์ถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับผู้ชายคนนี้ผ่านอะไรมาเยอะมากจากเด็กสลัมที่สู้เพื่อครอบครัวสู่เวทีพรีเมียร์ลีกสู่การเป็นเศรษฐีในลีกจีนและการกลับมาจบที่บ้านเกิดบางคนอาจจะเสียดายพรสวรรค์ว่าถ้าเขายังอยู่ยุโรปต่อเขาอาจจะเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่กว่านี้แต่สำหรับออสการ์เชื่อว่าเขาไม่เสียใจเลยเขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเขาได้แชมป์ยุโรปเขาได้เล่นฟุตบอลโลกและที่สำคัญที่สุดก็คือเขาได้เปลี่ยนชีวิตของคนข้างหลังให้สุขสบายตามเป้าหมายสูงสุดของหัวหน้าครอบครัวคนหนึ่งขอบคุณสำหรับทุกความมหัศจรรย์ขอบคุณสำหรับลูกยิงสวยๆและขอบคุณที่เป็นแบบอย่างของความเป็นมืออาชีพขอให้โชคดีกับชีวิตใหม่นะครับออสการ์คิดเห็นอย่างไรกับเส้นทางชีวิตของออสการ์กันบ้างคิดว่าเขาตัดสินใจถูกหรือไม่ที่ย้ายไปจีนในตอนนั้นลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันด้านล่างนะครับและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax